แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ข้าวปีสาม ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ของภาคกลางนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาอัปเดตล่าสุด สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งวดที่หนึ่งและสอง ปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า เกษตรกรเช็คด่วนนะคะ ใครได้บ้าง ธกส.ทยอยโอนอย่างต่อเนื่องเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวัน ไปเริ่มกันที่สาขาเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เริ่มกันที่วันที่เก้า ตำบลบ้านโพ ตำบลดอนตาล ตำบลดอนมะสัง สิบ พฤศจิกายน โพพระยา ไผ่ขวาง โคกโคเท่า และก็ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สนามชัย ดอนกำยาน พิหารแดง สิบสอง พฤศจิกายน ทับตีเหล็ก รั้วใหญ่ ท่าพี่เลี้ยง ท่ารหัส และอื่นๆนะคะ ไปต่อที่สาขาเสนาจังหวัดอยุธยานะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน ตำบลชายนา สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดอนทองเจ้าเสด็จบ้านแถว สิบสอง พฤศจิกายน บางนมโค หัวเวียง เสนารางจระเข้ สามกอ สิบห้า พฤศจิกายน บ้านหลวง ลาดงา บ้านกระทุ่ม บ้านแพน สิบหก พฤศจิกายน มารวิชัย บ้านโพเจ้าเจ็ด และ สิบเจ็ด พฤศจิกายน บ้านตุ่มนะคะ ไปต่อที่สาขากำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลสระแก้ว สิบ พฤศจิกายน คนที สิบเอ็ด พฤศจิกายน ลานดอกไม้ หนองปลิง สิบสอง พฤศจิกายน นิคมทุ่งโพทะเล และ สิบห้า พฤศจิกายน เทพนครนะคะ ไปต่อที่สาขาคลองแม่ลาย จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลคลองแม่ลาย วังทอง สิบ พฤศจิกายน ไตรตรึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน ธรรมรงค์ และ สิบสอง พฤศจิกายน อ่างทอง ไปต่อธกส.สาขาคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลท่ามะเขือ แม่ลาด สิบ พฤศจิกายน วังยาง สิบเอ็ด พฤศจิกายน วังแขม สิบสอง พฤศจิกายน วังไทร ไปต่อที่ธกส.สาขาตะพานหิน จังหวัดพิจิตรนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลวังสำโรง ทุ่งโพ ดงตะเข็บในเขต สิบ พฤศจิกายน ทับหมัน คลองคูน วังว้า สิบเอ็ด พฤศจิกายน วังหลุม เขารวก หนองพยอม สิบสอง พฤศจิกายน ห้วยเกต งิ้วราย ไซโรงโขน ไผ่หลวงนะคะ ธกสสาขาทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลตะลุกตู่ หนองสะ หนองกลางดง สิบ พฤศจิกายน หนองกระทุ่ม ทับทัน เขาขี้ฝอย สิบเอ็ด พฤศจิกายน โคกหม้อ หนองยายดา ตะลุกดู สิบสอง พฤศจิกายน ทุ่งนาไทย หนองยาปล่อง ไปต่อที่ธกสสาขาท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สิบ พฤศจิกายน ตำบลพนมเศษ วังมหากร สิบเอ็ด พฤศจิกายน ท่าตะโก พนมล่อ หัวถนน สิบสอง พฤศจิกายน คอนคา ทำนบ วังใหญ่ สายสำโร สายลำโพง หนองหลวง ไปต่อที่สาขาบางมูลนาค จังหวัดพิจิตรนะคะ สิบ พฤศจิกายน ตำบลบางไผ่ เมืองบางบุญนาค สิบเอ็ด พฤศจิกายน เนินมะกอก สิบสอง พฤศจิกายน วังกรด วังสำโรง สิบห้า พฤศจิกายน วังตะกู หอไกร และ สิบหก พฤศจิกายน ลำประดา ห้วยแขน ภูมิ นะคะ ธกสสาขาลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลจันทิมา ช่องลม สิบเอ็ด พฤศจิกายน โนนพลวง บึงทับแรด ลานกระบือ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ประชาสุขสันต์ และ สิบสอง พฤศจิกายน หนองหลวง ไปต่อที่ธกสสาขาวชิระบารมี จังหวัดพิจิตรนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลหนองหลุม ทุกหมู่ สิบ พฤศจิกายน วังโมก ทุกหมู่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน บ้านนา หมู่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบสอง พฤศจิกายน บ้านนา หมู่ สี่ เจ็ด แปด สิบสอง สิบห้า สิบห้า พฤศจิกายน บึงบัว ห้า แปด สิบ สิบหก พฤศจิกายน บึงบัว หมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปต่อที่ธกสสาขาวังทรายพูน จังหวัดพิจิตรนะคะ สิบ พฤศจิกายน ตำบลวังทรายพูน สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนองปล้อง หนองปลาไหล และ สิบสอง พฤศจิกายน หนองพระ ไปต่อที่ธกสสาขาสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เก้า พฤศจิกายน ตำบลต้นตาล สองพี่น้อง สิบ พฤศจิกายน หัวโพ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดอนมะนาว บ้านกลุ่ม สิบสอง พฤศจิกายน บางตะเคียน เนินพระปาง สิบห้า พฤศจิกายนบ้านช้าง สิบหก พฤศจิกายนบางตาเถน สิบเจ็ด พฤศจิกายนบางเลน บางพลับ และ สิบแปด พฤศจิกายนบางตาเถน ไปต่อที่ธกสสาขาสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะ เก้า พฤศจิกายนตำบลสามงาม สิบเอ็ด พฤศจิกายนรังนก สิบห้า พฤศจิกายนกำแพงดิน สิบหก พฤศจิกายนเนินปอ และ สิบเจ็ด พฤศจิกายนหนองสโหน ธกสสาขาสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เก้า พฤศจิกายนตำบลวังน้ำเย็น วัดโบสถ์มะขามล้ม สิบ พฤศจิกายนโคกคราม บางปลาม้า จระเข้ใหญ่ ตะค่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนบางใหญ่ บ้านแหลม วัดดาว กฤษณา สิบสอง พฤศจิกายนองคลักษ์ ไผ่กองดิน สาลี ธกสสาขาหนองฉาน จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เก้า พฤศจิกายนตำบลหนองช้าง บ้านเก่า สิบ พฤศจิกายนเขากวางทอง ทุ่งพง สิบเอ็ด พฤศจิกายนทุ่งโพอุทัยเก่า หนองสวง สิบสอง พฤศจิกายนหนองยาง หนองนางนวล ธกสทรายงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ตำบลหนองทอง สิบห้า พฤศจิกายน ตำบลหนองคล้า สิบหก พฤศจิกายน ตำบลพานทอง สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตำบลพนองไม้กอง สิบแปด พฤศจิกายน ตำบลมหาชัย สิบเก้า พฤศจิกายน ตำบลหนองแม่แตง และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ตำบลไทรงามนะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตจากธกสสาขาจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปีสาม ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ให้กับเกษตรกรภาคกลางนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขางวดที่ หนึ่ง และ สอง เกษตรกรเช็คบัญชีด่วนใครได้บ้าง ธกสจะทยอยโอนเข้าบัญชีเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนะคะ